ทางด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณระบุนะคะว่าการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดธรรมกายนั้นไม่ใช่เรื่องของการเมืองค่ะจึงควรแยกแยะกับความเป็นประชาธิปไตยพร้อมยืนยันนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติหน้าที่โดยยึดกฎหมายทุกขั้นตอนค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันนะคะว่าการตรวจค้นวัดพระธรรมกายของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ตามหมายค้นของศาลและการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยยึดตามขั้นตอนทางกฎหมายและเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรมโดยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าแทรกแซง นอกจากนี้นะคะไม่ห่วงหรือว่ากังวลว่าคดีจะยืดเยื้อเพราะเชื่อว่ากระทรวงยุติธรรมจะรับมือได้และไม่จำเป็นต้องปรับแผนฝ่ายความมั่นคงในการดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ส่วนคณะศิษย์ที่ออกแถลงการว่าพระธัมมชโยจะมอบตัวก็ต่อเมื่อประเทศเป็นประชาธิปไตยทางพลเอกประวิตรระบุว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกันและควรแยกแยะว่ากรณีนี้เป็นเรื่องของคดีอาญาไม่ใช่เรื่องทางการเมืองค่ะ
กฎหมายก็เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับ การเมืองก็การเมืองนะ คนละอันกันนะ อย่าไปคิดอะไรมากหรอกแต่ว่าก็นึกว่าลูกศิษย์เขา รัก หลวงพ่อนะครับก็ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวดูว่าการทำอะไรกันได้บ้างนะครับแต่กฎหมายมันก็จะต้องเดินตามไปตามกฎหมายแหละนะครับ
ส่วนกรณีที่กลุ่มนปชไปยื่นหนังสือขอเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติร่างรัฐธรรมนูญทั่วประเทศที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรระบุว่าหนังสือที่ยื่นเป็นคำชี้แจงขอเปิดศูนย์ของนปช แต่ขอย้ำว่าไม่สามารถเปิดได้นะคะเพราะว่าเรื่องใดที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งจะดำเนินการไม่ได้ทางนี้หากเตือนแล้วยังฝ่าฝืนก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนกลุ่มที่นปชจะยื่นข้อเรียกร้องดังกล่าวต่อองค์การสหประชาชาติในบ่ายวันนี้พลเอกประวิตรก็ย้ำว่าเป็นสิทธิ์แม้ว่าจะเห็นว่ากรณีนี้เป็นเรื่องภายในประเทศก็ตาม พลเอกประวิตรยังเห็นว่าการที่แกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก และจัดทำเพจไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของทางกกต.ติดตามนะคะเพราะว่ารัฐบาลได้มอบหมายเรื่องการทำประชามติให้กับทางกกต.ไปดำเนินการแล้วค่ะ